안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK KPOP นะครับสำหรับในคลิปนี้เราจะมาอัปเดตเรื่องราวของ BLACKPINK กัน เพราะว่าล่าสุดเลยการรวมตัวของ BLACKPINK เกิดขึ้นจริง และที่สำคัญก็เป็นการรวมตัวที่เสิร์ฟโมเมนต์โดย member เอง ค่ายไม่เสิร์ฟ member เสิร์ฟให้ พี่จีซูนะครับหรือว่าแอดมินจีซูแอดมินชิชูของเรานั้นก็เสิร์ฟเป็นคนแรกเลย ด้วยการลงรูปใน IG Story เป็นรูปมือของ 4 member จาก BLACKPINK ที่มาเรียงต่อกันเป็นรูปใบ cover นั่นเองนะครับ นี่แหละคือความน่ารักของ BLACKPINK ทำให้รู้ว่ากำลังซ้อมกันอยู่อย่างที่ลิซ่าได้บอกไว้ใน Bubble เลยว่าทั้ง 4 คนนั้นกำลังซ้อมกันอย่างหนักมากๆ และรูปนี้ก็มาจากตอนที่ซ้อม member อยู่ด้วยกัน มาทำรูปใบ cover ด้วยการใช้มือเนี่ยมาวางต่อต่อกันนะครับแล้วก็แท็กกันครบ 4 คน แท็ก Account IG ของวงด้วย และ member อย่างพี่เจนนี่ก็รีโพสต์ของพี่จีซูแล้วนะครับพี่คนกลางตามมาด้วยน้องเล็กอย่างลิซ่าก็มีการรีโพสต์แล้วด้วยเหลือเพียงแค่โรเซ่เท่านั้นที่ในตอนนี้ยังไม่มาแต่อีกสักพักมาแน่นอน ในเมื่อ YG ยังไม่เสิร์ฟคอนเทนต์อะไร member ก็ต้องเสิร์ฟกันเองโดยแอดมินของวงอย่างพี่จีซูอย่าลืมตามไป engage กันใน Story นะครับ ไปกดหัวใจใน Story ให้กับสาวๆกันได้เลย แล้วมารอโมเมนต์กันคืนนี้4ทุ่มจะมีอะไรอัปเดตพิเศษไปมากกว่าที่แอดมินจีซูและสี่สาว BLACKPINK เสิร์ฟให้กันใน Story IG ไหม